สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้องอิคคิว น้องอิคคิวเพิ่นไปนอนบ้านพ่อเพิ่น ฝันเห็นเลขสามโตว เป็นโตสีแดงโตสีดำค่ะท่านผู้ชม สีดำเห็นสามโตว เลข ลอยมาใส่ตัวหนาสามโตวสิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องอิคคิวพร้อมๆกันค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำเด้อค่ะ น้องอิคคิวก็นั่งถ่ายอยู่นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ก็ไปรับชมรับฟังกับน้องอิคคิวพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่พยอมครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับน้องอีคิวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัน แม่พยอมเพิ่นมากับหลานเด้อครับท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะ ครับ วันหยุดครับท่านผู้ชมวันเสาร์ครับ อันแม่พยอมอัน เว้าเรื่องเล่าวสู่ฟังหน่อยครับเพิ่นฝันว่าจังได๋บ่ครับน้องอีคิว
โอ้ เพิ่นไปบ้านนั่นพ่อเพิ่นน่ะนะลูกไปพ่อเพิ่นมารับไปนอนอยู่พุ่นเสาร์อาทิตย์
เพิ่นไปบ้านพ่อ
จะไปนอนค้างอยู่บ้านพ่อ
ครับ
บ้านเพิ่นมาเพิ่นก็เลยเว้าให้ยายฟังเพิ่นว่ายายอั่น ฝันแล้วได้ฝันตัวเลขเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าอั่นเป็นฝันอั่นเลขหยังล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะถามเพิ่นนั่น
ครับเดี๋ยวคุณยายเพิ่นฝันเห็นอีหยังอยู่บ้านพ่อเพิ่น
เออ กับเพิ่นอันก็บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝันเห็นหยังเพิ่นบ่บอกแต่เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นเลขเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นตัวเลขเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ฝันเห็นตัวเลขเลย
เออเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะลูกว่าเพิ่นเว้าให้แม่ฟังนั่น
ครับ
แล้วเพิ่นก็นั่งอ่าน
เดี๋ยวจะถามน้องอีคิวก่อน
เออถามเพิ่นเบิ่ง
อัน น้องอีคิวครับน้องอีคิวฝันว่าจังได๋กว่าครับผมเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ บักหลาฝันเห็นหยัง
ฝันเห็นหยังบ่ลูก ฮะ ฝันเห็นหยัง ฝันเห็นแต่เลข เลขตัวใดล่ะเว้าดังๆเลยติล่ะลูกมันบ่ได้ยินเลขตัวใดครับบอกเพิ่น
เลขตัวไหนครับ เลขตัวไหนน้องอีคิว
037
037
เออเพิ่นก็ว่า037
อันไผมาบอกน้องอีคิว037
มีคนบอกบ่ เออ
เห็นตัวเลขเลย
ได้เห็นตัวเลขเลยบ่ลูก ครับ
อุ้ย
ครับตัวเห็นบ่
เห็นตัวเลขขึ้นมาเองเลยบ่อันน้องอีคิวครับ ตัวสีไหนสีแดงหรือสีขาวสีดำสีหยัง
สีหยังลูกเห็นน่ะสีมันเป็นสีหยังตัวเลขอะ นะ
ตัวเลขสีหยังครับเดี๋ยวให้เพิ่นคิดก่อน
สีหยังเร็วๆก่อน
ให้เพิ่นคิดก่อนครับ
แม่เป็นหยังล่ะ มาเลขทางใดคือสีตัวดำโอ้ยสีเลขมันต้องตัวแดงตัวมันค่อยสีอันแม่น
ตัวเลขสีดำ <laughs> ตัวดำคันถ้าไม่โชคกระถือคือกันครับคุณแม่พยอม
เออ บ่ อ๋อ
ตัวสีดำเนาะเป็นตัวเลขตัวใดบักลาเว้าชัดๆนะ ฮะ
เว้าดังๆลูกเว้าดังๆ
อิหยังก็
037
037บ่
ครับ
โอ้ครับครับ037เด้อ
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็บอกแค่นั้นล่ะที่แม่ถามมื้อนั้นอันเพิ่นก็ว่าตัวนี้ล่ะแต่ก็เลยว่าสองตัวบ่มีบ่มีเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
สองตัวก็บ่มีมีสามตัวเลย
บ่เออเพิ่นว่ามีสามตัวเพิ่นว่า
ตัวเลขสีดำเนาะ
<laughs> ตัวเลขสีดำ
อัน คุณแม่ครับอันบ้านในบ้านเลขที่อิหยังครับอะ
จ้าลูก บ้านเลขที่เพิ่นน่ะบ่
ครับ
จังว่าเด้อแม่ก็บ่ได้ถามบ้านเลขที่บ้านพ่อตัวใดฮู้บ่ อีคิวฮู้บ่ครับ บ่ฮู้
พ่อไม่ได้
โอ้พ่อไม่ได้บอก พ่อไม่ได้บอกบ้านเลขที่
พ่อไม่ได้บอกบ้านเลขที่เนาะ
ไม่รู้เลย
ครับ
ไม่รู้เลยโอ้
อันนี้ มาอยู่กับยายเนาะมาอยู่กับคุณแม่พะยอมเนาะ
จ้ะ
ครับย่างไปหาพ่อก็ไปเนาะครับท่านผู้ชมอันโอ้แต่ ใส่เสื้อตัวเลขไม่ตัวเลข45เท่านั้นคุณแม่
แม่น
645บ่ใส่ในแขนเสื้อเบิ่งอะมีตัวใดแน่นั่นน่ะ
เออ 456เออ456เลขเออเสือเลขเพิ่นน่ะ456
456บ่นี่ โอ้ย
เป็นชุด
เลข 3ตัวตัวนั้นน่ะ
เลขสามตัว456
บ่ตาออกในเสื้อของน้องก็ได้ได้เบิ่งเปิดเบิ่งดีๆเบิ่งคุณแม่
เออ เอาเบิ่งอันนี้456
โอ้456ครับ
เสือเพิ่น
อันก็มี FC อาจ
จ้ะ
ถูกนำได้ครับคุณแม่
จ้ะ
บ่าวแอมเราตรงไปถ่ายคลิป ตัวเลขในเสือเล็กน้อยนี่ล่ะ
บ่
สองตัวก็ถือ
บ่
ยิ่งเทื่อก็ดีครับผม
โอ้ โอ้
บัดหาออกสามตัว456เนาะ
จ้ะ
ครับผมอันน้องอิคคิวฝันจังไดอีกบาดนี่ เห็นอีหยังอีกบ่
ฝันอีกบ่เห็นหยังอีกบ่ฝันแค่นั้นบ่ลูก
ฝันซ้ำนี่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันเออฝัน
ฝันซ้ำนี่ครับ ท่านผู้ชม
ยังบ่เข้า
ครับก็มีซ้ำนี่เนาะคุณแม่พยอมเนาะ
จ้า ก็นี่ล่ะก็ถามเพิ่นจังซี่ล่ะ
มีหยังเพิ่ม โอ้อยู่ปอใดล่ะคุณแม่นี่
อยู่ป.1ลูก
อยู่ปหนึ่ง
จ้ะ
โอ
อยู่ป .1
้ ครับอยู่ปหนึ่งอายุจักปีเนาะครับคุณแม่ปหนึ่งนี่
ป.1จักปีอัน7ปีลูก
โอ้7 ปี
จ้ะ7 ปี
ครับโอ้ปหนึ่ง7 ปีเด้อครับท่านผู้ชมเนาะอายุ7
จ้ะ
ปีแต่บ้านเลขที่นี่บ่ฮู้
จ้ะบ้านเลขที่บ้านพ่อน่ะบ่ฮู้
ฝันเห็นแต่เลข ครับผมฝันเห็นแต่037แม่นบ่ครับ
037เพิ่นว่า
037เนาะ ครับผมครับผมโอ้ก็ขอบคุณคุณแม่พยอมได้หลายครับ
จ้ะ
แล้วก็น้องอิคคิวนำเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบ่ฝันเห็นหยังเห็นแต่ตัวเลขตัวสีดำว่าซั่นมันลอยขึ้นมาเลยบ่น้องอิคคิว
ลอยมาก เลข
มันลอยมาหรือจังใด
เห็นเลยบ่
เห็นในฝาผนังหรือเห็นจังใดนอ
เห็นหม่องใดเลข นะลูก
เห็นหม่องใดบักหลายเห็นหม่องใดของเฮือนของบ้าน
ได้ยินบ่ถามน่ะ มันอยู่ในเฮือนหรือฝันเห็นเลย ฝันเห็นเลยอ๋อเพิ่นฝันเห็นเลย
อืม
ฝันเห็น
โอ้
เพิ่นว่า
เลย
ฝันเห็นเลยครับครับครับ
มันบ่ได้อยู่ในใจเพิ่นฝันเห็นเลย
ครับฝันเห็น
อันน้องอิคคิวเพิ่นกับบอกเลขถือหลายเทื่ออยู่บ่คะคุณแม่
อ๋อเพิ่นก็ถูกอันมันก็ ตัวถูกตัวบ่ถูกกันล่ะลูกแต่ว่าเพิ่นบอกกันแต่ก่อนๆนี่เพิ่นก็บอกถูกเรื่อยเลยเดะ
อืม อืม
นี่ล่ะมาสองมาอันเที่ยวก่อนกับนี่ล่ะมางวดนี้เที่ยวก่อนเพิ่นบ่ถูกมันบ่ถูกเนาะเที่ยวเพิ่นบอกกันน่ะ
อืม
อันเพิ่นบอกว่าหันเพิ่นบอก10น่ะเพิ่นเขียนให้น่ะนะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็บอกอีกนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยอันแม่ก็ว่า เสี่ยงเบิ่งหั้นเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
<laughs> ฝันมันก็บ่ได้อัน นี่ดอกก็ บ่อยากอันนี้หลายดอกลูกอันคือเว้าไปหลายอัน FC เนาะก็อัน ว่าบ่อยากเอาเพิ่นเว้าให้เพิ่นฟังว่า ก็คันมันบ่ถูกจั่งใดก็อัน อย่าว่ากันเด้อจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะแม่ก็เกรงใจนะลูกแม่ก็โอ๊ย
ค่ะน้องเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปนอนบ้าน
เพิ่นก็ฝันคือ เพิ่นไปนอน
ครับครับครับ
พ่อ
บ้านก็นั่นล่ะ
ครับก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
แม่นมันเป็นแนวทางอะนะลูกมัน
ครับผม ครับ
เป๊ะๆมันก็คือว่าน่ะอยากให้ได้โพดอยากให้ถูกโพดนี่ล่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
เสี่ยงเบิ่งเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เสี่ยงเบิ่งก็หาเป็นจั่งบุญ
ค่ะ
นั่นล่ะแม่ก็ ว่าจั่งซั้น
น้องเพิ่นก็เป็นคนอยากอายแน่นะคะท่านผู้ชม
เพิ่นเป็นคนขี้อายตัวลูกเพิ่นขี้อายนี่เพิ่นมื้อนี้วันหยุดแล้วเพิ่นมานั่งนำแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยกล้าแสดงออกนะเพิ่นคนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันแล้วเพิ่นก็มาบอก
เพิ่นมาบอกแม่นี่ล่ะเพิ่นเว้าแม่ก็บ่ได้ถามเพิ่นเว้าขึ้นมาเพิ่นว่าอยู่บ้านพ่อฝันหวยมาเลยยายเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
เพิ่นก็เลยว่า ก็เลยอดบ่ได้เลยถามนั่นล่ะแล้วเพิ่นบ่ได้เขียนเพิ่นก็เลยถามก็เลยถามเพิ่นเพิ่นว่า037ยายบัดนี้ยายก็เลยว่าแม่สองตัวบ่มีบ่บ่มีสามตัวให้สามตัวเพิ่นว่าได้สามตัวเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า
ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่พยอมกับน้องอีคิวหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทอมมี่สามดาวไปฝาก
จ้าจ้า จ้าจ้า
FC
จ้า
ขอบคุณค่ะ คุณแม่พยอม
จ้าขอบคุณสวัสดีจ้าจ้าลูกจ้า
ขอบคุณค่ะน้องอีคิวขอบคุณค่ะ
จ้า
เดี๋ยวทอมมี่สามดาวสิจดตัวเลขของ น้องอิคคิวใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมมี่สามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องอิคคิวน้องอิคคิวเพิ่นไปนอนบ้านพ่อเพิ่น ไปนอนบ้านพ่อเพิ่นเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเลขโต๊ะสีดำ ลอยมาเห็น ลอยไม่เห็น037 037เพิ่นกลับมาบ้าน หาคุณยายเพิ่นมาเว้าให้คุณยายฟัง ว่าไปนอนบ้านพ่อเพิ่นเพิ่นฝันเห็นตัวเลข บอกคุณยายเพิ่นว่าเห็นตัวเลข037 037ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2565 ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆ เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ